คือไม่ควรที่จะพูดว่าไปฉี่เรื่องที่หนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาเห็นโดยตัวเอง พอโบไปที่ท่าเรือโบก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง พอโบเห็นทั้งคำให้การทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะบางอย่างมันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้โบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องโบเลยรอให้เขาพูดให้จบและถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะ พูดถึงรายการโหนกระแสใช่ไหมคะโบดูนะคะดูทุกๆช็อตนะคะโบไม่ค่อยพอใจกระติก The truth will set you free สัจจะจะทำให้คุณเป็นไท เมื่อในตอนนั้นน่ะ กระติก ได้โทรศัพท์บอกโบ ถึงข้อมูลว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ แต่เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ โบจึงบอกเขาไปว่าแล้วทำไมเราถึงต้องพูดว่า ไปฉี่ล่ะ เขาก็ถามว่าเขาต้องพูดกับตำรวจยังไงโบก็บอกก็ต้องพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้น นั่นหมายถึง ก็ลื่นหล่นลงไปคือเขาไม่เห็นก็คือตกเรือไปอย่างที่เขาควรที่จะพูด คือไม่ควรที่จะพูดว่าไปฉี่เรื่องที่หนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาเห็นโดยตัวเองและอย่างที่สองคือแตงโมเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆอย่างโบเวลาที่โบโพสต์ IG แท็กเขาไปอ่ะ คือถ้าแค่เขาอ้วนนิดนึงอ่ะเขาจะส่งมาเลยว่า ลบรูปนี้เหอะอ้วนว่ะ โบได้รับข้อมูลตั้งแต่แรกถูกไหมคะโบเป็นคนแรกๆเลยที่กติกโทรหา เพราะฉะนั้นแล้วโบจะมีข้อมูลที่เขาพูด แต่ว่าพอโบเห็นทั้งคำให้การทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะ บางอย่างมันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้ ได้ยินมา โบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง นะคะโบเลยรอให้เขาพูดให้จบ และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะ ขออนุญาตบอกได้ไหมคะ
ส่วนที่สองนะครับถ้ามีคำถามไหนนอกเหนือจากที่ผม ไกด์ให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆสื่อค่อยถามเพิ่มเติมนะครับ
ขออนุญาตพูดนิดนึงว่าทำไมต้องมีทนายได้ไหมคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีทนาย
ได้ครับได้ครับ
เนื่องจาก คดีนี้ค่ะมันเป็นคดีที่ทุกคนมอง สังคมจับจ้องแล้วอีกอย่างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เขาเป็น คนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ มี ฐานะ เป็นคนที่ มีสังคม ในระดับหนึ่งโบคิดว่าการที่โบจะพูดอะไรอ่ะ โบอยากได้ความมั่นใจว่าคำพูดของโบจะไม่ถูกบิดเบือน คำพูดของโบทุกคำ จะไม่ถูกกลั่นแกล้งโดยใครคนใด ทำให้มันย้อนกลับมาทำร้ายโบได้
ถามย้ำชัดๆถึงประเด็นตอนที่บอกว่าคุณโบเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ไปถึงตรงนั้น คุณกติกเนี่ยบอกว่าตอนนั้นคือสาเหตุที่คุณโมตกเรือเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่อยากให้ชัดๆหน่อยว่าสรุปไปปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าไปฉี่ค่ะ
และความจริงมันคือฉี่ไหมคะ
โบไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โบไม่สามารถพูดในข้อตรงนั้นได้อะค่ะโบไม่รู้จริงๆ
คุณโบบอกว่าจากคำให้การของทั้ง3คนที่เล่าให้ขออภัยนะจากทั้ง5คนที่เล่าให้คุณโบฟังแต่มันสวนทางกับที่ไปออกในรายการทีวีต่างๆอันนี้มันผิดเพี้ยนไปเยอะไหมฮะ
จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าผมกระซิบอะไรนะครับ เพื่อไม่ให้กระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ เยอะไหมตอบได้ แต่ว่าอย่างไรเนี่ยขออนุญาต ไม่ได้ตอบให้นะครับ
ในส่วนตัวโบ คิดว่าเยอะค่ะ
คือผิดจากที่พูดไว้เลยไหม
บิดเบือนแล้วกันค่ะ
คุณโบครับ วันที่คุณโบไปถึงวันที่อู่เรือเนี่ยประมาณสักกี่โมงครับแล้ววันนั้นมีใครอยู่ในที่ตรงนั้นบ้างครับ
โบไปถึงตรงนั้นประมาณ24 นาฬิกากว่าๆแล้วก็ถือว่าข้ามวันแล้วไหมคือถือว่าข้ามวันแล้ว แล้วก็เจอทุกคนนะคะ
ทุกคนอยู่ในอาการยังไงคะคุณโบตอนนั้น เท่าที่เล่าได้ก็ได้ค่ะ
ก็อาการตกใจแล้วกันค่ะ อาการช็อกและตกใจ
มีลักษณะของการมึนเมาไหม
อะไรนะคะ
มีลักษณะของการมึนเมาไหม
ถ้าถามโบนะคะ หน้าแดง เสียงดัง โวยวาย เสียงแหบ ก็ ขออนุญาตไม่พูด
ถ้าขออนุญาตครับ ถ้าตัวเนื้อคดีเนี่ย ผมในฐานะทนายความผมต้องรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แต่ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าสิ่งที่คุณโบให้การต่อพนักงานสอบสวนไปในวันนี้ เป็นคำให้การที่ เป็นประโยชน์และเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับคุณแตงโมจริงๆนะครับ
โบถ้ามันบิดเบือนแล้วเราได้คุยกับกติกไหมพอเขาออกจากรายการเสร็จแล้วอะ
จริงๆโบเป็นคนพาเขามาที่โรงพักด้วยนะคะ โบไป เอาเป็นว่าโบอยู่กับเขาแล้วกันค่ะจนเขาให้การเสร็จหลังจากนั้น ไม่ได้คุยกับเขา บอกตามตรงว่ารู้สึกเสียใจนะคะ ก็มีความโกรธ แต่โบก็ยังรักเขานะคะโบคิดว่าถ้าเขากลับใจ และเขาเลือกที่จะ พูดในสิ่งที่เขารู้จริงๆเราก็จะมาช่วยกัน นะคะแต่ว่ายังพูดไม่จบค่ะขออภัย
คุณโบคะ
จะไม่ถามโบต่อแล้วก็คุยอะไรกันอีกขออนุญาตบอกต่อได้ไหมคะ
อ่ะถามต่อแล้วพอเขาหลังอ่ะ
โอเค โอเค เขามีการติดต่อมาหาโบโดยการบอกว่าขอโทษ ที่ทำให้โบต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องต้องมาวุ่นวายเพราะเขา โบบอกว่า โบบอกเขาไปคำเดิมเลยค่ะ กติก The truth will set you free สัจจะจะทำให้คุณเป็นไทยคุณจะเป็น ความจริงของคุณเท่านั้นน่ะที่จะปกป้องคุณได้เขาก็ส่งรูปร้องไห้กลับมาแค่นั้น
อันนี้คือเขาพูดไม่หมดหรือเขาพูดไม่จริงครับ
<laughs> โบรับปากกับตำรวจไว้อะค่ะขอให้ถ้าเป็นเรื่องคดีความขอให้เป็นเรื่องของการให้การแล้วกันค่ะ
แสดงว่าทุกวันนี้โบก็เสียความรู้สึกกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวถ้าจะถามขอยกมือนะครับ ยกมือแล้วคุณโบชี้นะครับ
โอเคขอข้างหลังก่อนค่ะยังไม่ได้คุยกันเลย
ขออนุญาตขอโทษนะขออนุญาตสอบถามนิดนึง วันเกิดเหตุคุณโบนอกจากโทรหาคน หลาย ๆ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ แล้วพอมาทราบความจริงวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยได้โทรหา
ค่ะ
พิธีกรรายการบ้างไหมฮะวันนั้นมีการโทรบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีการโทรหาพิธีกรคนใดๆคน
ไม่มีค่ะ
ในวันที่เกิดเหตุใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ตอนไปถึงเนี่ยสิ่งที่โบบอกกติกครั้งแรกคือ โทรหาเบิร์ดหรือยัง ยัง โทรหาแม่หรือยัง ยัง โบบอกแล้วว่าเขาต้องโทร
ถามเหตุผลทำไมว่าทำไมไม่โทรหาคุณเบิร์ตกับคุณแม่
ก็ตามที่เขาพูดอะค่ะ แต่ก็เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลของเขา
ยกมือ
คุณโบคะพูด หลังจากรับโทรศัพท์แล้วเนี่ย ช่วยพูดประโยคที่คุณกติกพูดกับคุณโบ แล้วคุณโบถามกลับไปหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ยกโทรศัพท์ปุ๊บเขาพูดอะไรเป็น
เขาพูดว่า พี่โมตกน้ำ
แล้ว
หาคนช่วยหน่อย
คุณโบตอบไปว่ายังไงคะ
โบก็ถามเขาว่ามันตกยังไงเกิดอะไรขึ้นค่ะแล้วเขาก็อธิบายมาส่วนนี้โบขอให้เป็นเรื่องของการให้การแล้วกันนะคะ
แล้วทำไมเรื่องนี้เขา
ทางนี้ก่อนได้ไหมทางนี้ก่อน
ทำไมเรื่องนี้เขาต้องดึงเราเข้าไปเกี่ยวด้วยคะเรามีความรู้สึกยัง
โอเค ทำไมเขาต้องโทรหาโบใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือโบอย่างที่โบบอกตอนแรกอะค่ะว่าที่โบสถ์อะใครจะเป็นใครจะตายใครจะอะไรถ้าดึกๆอะส่วนใหญ่โทรหาโบหมด จะไปโรงพยาบาล จะหัวใจวาย โทรหาโบหมด เรื่องโบจะต้องไปทำเรื่องนิติเวชโทรหาโบหมด มันไม่ใช่ โบไม่แปลกใจค่ะที่เขาโทรหาโบนะคะแต่ปกติเนี่ยจะเล่าให้ฟังแล้วกันนี่ส่วนตัวนะคะ แตงโมมีอะไรแตงโมจะปรึกษาโบ ส่วนกติกจะมีพี่อีกคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ปรึกษา แล้วโบก็จะปรึกษาจะคุยกับพี่เขาซะส่วนใหญ่ว่าสองคนนี้มันเป็นอะไรยังไง เข้าใจใช่ไหมคะ คือติกเขาจะรู้ว่าโบสนิทกับแตงโมค่ะ
คุณโบครับวันที่คุณโบไปเจอที่อู่เรือนะครับบอกว่าเจอทั้ง5คนเลยขออนุญาตโฟกัสไปที่คุณโรเบิร์ตได้มีโอกาสได้คุยกับคุณโรเบิร์ตไหมครับวันนี้
ได้ทักค่ะ เนื่องจากว่า กติกได้แนะนำว่า คุณโรเบิร์ตเนี่ยรู้จักกับพี่ชายโบด้วย โบเข้าไปพูดกับเขาคำแรกว่า รู้หรือยังว่าพี่ชายโบติดโควิด เขาทำหน้าไม่รู้เรื่อง แล้วเขาทำหน้าเบลอๆเหมือนกับฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อนี่น้องโบเหรอ นั่นหมายถึงเราไม่เคยเจอกันเลย นะคะ ไม่รู้จักกับเขามาก่อน ได้พูดแค่นั้น
1 ชั่วโมงที่นั่งรถ ไปส่งคุณกระติกเนี่ยนะ
ค่ะ
คำบอกเล่าของคุณกระติกเนี่ย
ค่ะ
คุณโบเชื่อเหตุการณ์นั้นไหมที่เขาบอกเล่าอ่ะในวันแรกอ่ะ
ตอนที่เขาโทรมาดีกว่าค่ะ ที่โบเชื่อ ตอนที่โทรมาตอนแรกค่ะ
แล้วเหตุผลใด ถึงไม่เชื่อตอนระหว่าง1 ชั่วโมงที่เขาเล่าเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง
พอโบไปที่ท่าเรือโบก็ รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแค่นั้นแหละค่ะ ขออนุญาตไม่ตอบต่อแล้วนะคะ
จังหวะที่เขาเล่าเหตุการณ์เนี่ยมีท่าทีหรือสีหน้าเคร่งเครียดหรือร้องไห้ไหมครับ
เขาเครียดมากค่ะ เขาช็อก เขาทำอะไรไม่ถูก มีน้ำตาคลอขึ้นมาบ้างบางครั้งค่ะ
ตลอด1 ชั่วโมงที่นั่งไปบนรถ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างที่เขาไปพูดกับแอนนาว่าแตงโมทิ้งภาระไว้อย่างเรื่องเนี้ย
ถามอะไรไม่ได้แล้ว
ถ้าเป็นคุณโบเองมองว่ามันเป็นภาระของคุณโบไหมที่ต้องเข้ามาชี้แจงกับตำรวจ
ในส่วนของโบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โบคิดว่า ถ้าโบ ได้เห็น ได้พบอะไรที่ มันต้องพูด โบก็ไม่คิดว่ามันเป็นภาระอะไรค่ะ
ส่วนคนอื่นจะพูดว่าเป็นภาระ
ก็เรื่องของเขาปะคะ
ตอนที่กติกอะค่ะออกรายการโหนกระแสอะค่ะแล้วตอนที่อยู่ในรถของ พี่โบอะค่ะมันอารมณ์เดียวกันไหมคะหรือว่าคนละอารมณ์ ใช่ค่ะ ตอนร้องไห้
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ <laughs> โบพูดถึงรายการโหนกระแสใช่ไหมคะ โบดูนะคะ ดูทุกช็อตนะคะ โบไม่ค่อยพอใจค่ะ แค่นี้ละกัน ค่ะ